ก็สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้ จะมาบอกว่า ปิดกิจนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครเข้าร่วมกิจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ รอ 400 ซับก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดถึง 400 ก็จะจัดกิจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งภาพที่คุณเห็นในนั้นตอนนี้ก็คือ Asphalt 8 นะครับ เป็นเกมที่ผมเคยเล่น แล้วก็ เป็นเกมแรกที่ผมทำช่องใน YouTube เลยนะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปเก่าของผมด้วยนะครับ มีแค่นี้แหละ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ลูกเรือทุกท่านนะ ก็อยู่กับกัปตัน Natthawut gaming นะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Modern Warship นั่นเอง วันนี้ก็เปลี่ยนเสียงนะครับ เป็นเสียงเหมือนลุงนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเรือดำน้ำลุงข้างบ้านนะครับ เรือดำน้ำภาษีประชาชนนะครับ ปาม ใส่ใจที่ไหนกันครับ เรือดำน้ำก็คือเซนไท096นะครับ แต่ก็จะไม่ได้แค่มาเล่น 096 อย่างเดียวนะครับ ผมจะมาเล่นเซตอาวุธ อย่างรุนแรง เน้นไปทางความรุนแรงนะครับ แต่ไม่ใช่รุนแรงแบบ ไม่ดีนะครับ ความรุนแรงในความหมายของผมก็คือ damage ล้วนๆนะครับ <laughs> damage นะ ก็จะมีทั้งการ์ดจอนะครับ การ์ดจอที่แข็งแกร่งที่สุดใน Modern Warship ณ แห่งนี้ เป็นการ์ดจอที่มีข่าวลือว่า สามารถทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินได้ เราไม่สามารถผ่านอาวุธดังกล่าวได้ <laughs> ก็พากย์เสียงไว้นะ แล้วก็ไกดิดนะครับ ซึ่งความแรงนี่ก็ไม่ได้แพ้กับ เจ้าการ์ดจอนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นพวก แต่ไม่มีหัวรบนิวเคลียร์นะครับ แต่ว่าของการ์ดจอนะครับจะเป็นนิวเคลียร์นะ แต่ว่ายิงใต้น้ำไม่ได้นะครับ ต้องแยกให้ออกระหว่างบูลาวากับการ์ดจอ นะ แล้วก็YU7 นะครับ ตอร์ปิโดที่ สำหรับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นของใหม่เนาะ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาบ่ายนี้เลย เนาะ 3 เบิร์ดเลยนะครับ ก็จะเน้นไปทางสแปมเนาะ ตอร์ปิโดนี้จะเน้นสแปมส่วน missile นี่จะเน้นไปทางสาย damage เนาะ การ์ดจอนี่ซื้อมาสัก 200 อาร์คคอยเนาะ นี่อันนี้เลยเนาะ นี่เลยครับผม ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ กดไลค์ก่อนนะครับ กดไลค์ก่อนนะ ถ้าไม่กดนี่เดี๋ยวตีมือหักเลยนะ <laughs> เราเล่นนะครับ แล้วก็ลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดกดกันแล้วก็ มาชมกันเลยครับ แฮะ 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 โอเคครับผมเกมแรกนะครับ ก็จะมี ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมอ่ะพี่เล่นแต่บอททำไมผมเล่นแต่บอทนะครับ ก็คือว่า ผมปรับต่ำสุดแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เครื่องมันค้างเกินไปเนาะ อันนี้เอาที่ผมทำได้นะครับ แต่ที่ทำไมผมยังเล่นบอทก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมแรม2นะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับสำหรับ คนที่แบบรอคอยดูผมเล่นออนไลน์นะครับ ผมอาจจะไม่เล่นออนไลน์นะครับผมจะเล่นแต่ออฟไลน์นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเก็บเงินอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะออมเงินอยู่ วันไหนได้ไปเรียนก็จะเก็บเงินนะครับ ก็เอาเงินมาวันละ40เนาะ วันละ10ไปซื้อนมอะไรกิน เอาให้ประหยัดที่สุดเนาะ โอเค ยังพูดไม่จบนะฮะ เจ้าลำนี้มาเลย แมว โดนไหม อย่าให้สกัดได้ รุนแรงมากนะครับ อะไร004อะไร เล่นอะไร004ชาร์จจอ เอาให้พร้อมณขณะนี้กำลัง โดนไหมโดน วี โดนมันแย่งคิวไปแล้ว แย่งเก่งนะเราอ่ะ พวกนี้บอทอ่ะ บอทที่แย่งคิวเก่งมาก นะครับอันดับหนึ่งนี่ให้ เรื่องการลัดคิวนี่ยกให้เขาเลยครับผมบอทเนี่ย บอทเกมนี้ลัดคิวเก่ง ขนาดSFX 25ก็ไม่รอดนะครับ มันรอดด้วยพลังแห่งนิวเคลียร์ โอเค ชนะแล้ว สบายสบาย ท่านได้ไปได้แค่ 470,000 เนาะ จิ๊บจิ๊บเนาะ จิ๊บจิ๊บน่าเด็ดน่ารักน่ารักมุมมิงมุมมิงนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วอ่ะ จบไวมาก มันขึ้นอยู่กับแผนที่ด้วยนะครับ แล้วก็การเล่นของบอทแล้วก็สไตล์การเล่นของแต่ละคน แล้วก็ดวงอีกนิดนึงนะครับ ก็ไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค <sighs> แมตช์ที่2อันนี้แบบผมจะสุ่มแบบตามใจตัวเองนะครับ มีอะไรบ้าง 092 อุยานอฟ ซองโจ ซัมเบล 055A โอเค แล้วก็ สำหรับคนไหนที่อยากดูช่อง ใน TikTok นะครับ ผมก็มีทั้ง2ช่องแล้วนะครับผม ทั้งช่อง YT Natthawut gaming แล้วก็ YT NationXD Navy นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้เลยนะครับ ติดตามได้เลย แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ จะเยอะกว่า YouTube เสมอ <laughs> ผู้ติดตามใน TikTok นี่คนละเรื่องกับผู้ติดตามใน YouTube เลยนะครับ โอ้ยบักบักบัก มันก็จะเกิดอาการบักนี้แหละ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นที่โทรศัพท์ก็ได้นะครับ สวัสดีซัมเมล ฉันได้มาค่ะ ฉันได้ยินข่าวว่า AA9 น้อยอ่ะ AA9 มีน้อย แสบหูไปเลยทีเดียวนะครับ พี่น้อง เฮ้ยนะ โอ้ยใครเล่นอะไรอ่ะ โอ้แรงจัง โอ้ย เฮ้ย ใครยิงอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว สวอร์เมอร์ จากซัมบอลนี่เอง ว่าแล้วโดนอะไร แล้วก็เรียวกันด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด เป็นไง ราชาหลบตอร์ปิโด เรื่องตอร์ปิโดนี่ไว้ใจเขานะครับ แต่ถ้าโผล่ขึ้นมานี่หลบไม่ดีนะ มันหลบไม่ค่อยดีครับผม โดนเกือบทุกเม็ดอะ โดนแทบทุกเม็ดอะ มาครับผม โผล่ขึ้นมาแล้วก็ยิงเลย แมว ตุ้ม เละครับ เสียงนี่อย่างลั่นเนาะ เสียงแบบลั่นหูมาก โอยานอฟ โอยานอฟนี่น่าจะติดการ์ดจอนะ แรงจัด อุ้ย ยิงต่อไป ยิงต่อไป ได้ damage อีกนิดนึงนะครับ นี่แหละ อย่างที่เห็นน่ะ จบเกมไปอยู่นะ ก็ผมจะเก็บเงินไม่พอต้องเก็บทองด้วยนะครับ ซื้อยามาโตะ <laughs> อย่าได้ยามาโตะมา ไล่ยิงบอทนะครับ ทำ damage ไปได้ 570,000 เนาะ โอ้ 055A น่าสงสารมาก damage น่าสงสารมากนะครับ ก็ ไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันวัยรุ่น <sighs> โอเคครับผม ไปต่อไป กดซี่เรืออะไรเอ่ย 092 096 CVX YDA แล้วก็นาคิมอฟนะครับ ส่วนทีมเราก็จะมี เรือปลาดุกนะครับ 096 โอเยนอฟ พอร์ตไลเยล แล้วก็นาคิมอฟนะครับ นาคิมอฟเหมือนกันเปียบเลยนะครับ ก็สรุปว่ามีเรือบรรทุกเครื่องบิน1 เรือดำน้ำ2 แล้วก็เรือลาดตระเวนอีก2นะครับ ถ้าเป็น 7v7 นี้จะขนาดไหนเนาะ อยากเล่น 7v7 อ่ะ น่าจะมีโหมดพิเศษเนาะ ยิงเอามันอะไรงั้นอ่ะ แล้วก็ในแมตช์ที่แล้วผมลืมบอกไปนะครับ ก็ลิงก์ช่องนะครับ จะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับช่องNationXD Navy และ YT Natthawut gaming นะครับ ลืมบอก <laughs> กี่ลืมบอกนะฮะ 096 มาแล้ว มาเลย เรื่องจรวดเน้น damage นี่ เรือดำน้ำเนี่ย แต่ได้ทั้งเสียเปรียบ เรือดำน้ำอ่ะ มันจะได้ทั้งได้เปรียบกับเสียเปรียบนะครับ โดนขึ้นมานี่ซวยเลย ใครโดนนี่คือซวยมาก อุ้ย ฟลูนี่เก็บหมดเลยอ่ะ แย่แย่แย่ โคตรแย่ ฟลูนี่เก็บหมดเลยอ่ะ อุ้ย ได้ไปคนละครึ่งซะ เข้าโครงการคนละครึ่งครับพี่น้อง อุ้ย ยิงไม่ได้ เสียดายยิงไม่ได้อ่ะ
มันนี่เลย อุ้ยโดนเอสกัด โอ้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  ใจเย็นครับพี่น้อง CVX ใจเย็น แรงมากแรงอยู่0 ก็ 2เมื่อไหร่จะเข้ามาเนี่ยฮะ มันจะได้ซื้อได้ขาย ร้อนเงินอยู่ เละฮะเละตุ้มเป๊ะ เละแบบไม่เหลือชิ้นดีนะฮะ ไม่จะชิ้นเลวนะฮะ พาม นี่แหละเรือดำน้ำเกียร์ CVX มันเป็นเรือเครื่องบินไงมันเป็น CB เดี๋ยวตอนนี้ยิงไม่ได้ อุ้ยสกัดหมดเลยอ่ะ เสียดายอ่ะ เสียดายอยู่นะ โอเคแล้วก็ปล่อยให้เขายิงไปก่อนเนาะ ถ้าเองมาเมื่อไหร่เองไม่รอดแน่ๆ CVX ตอนนี้ครับผมตอนนี้นาคีมอฟกำลังยิงกับ CVX ครับผมแต่ว่าตอนนี้นาคีมอฟจะรอดไหมครับมาดูกันเลยดีกว่า ฉันมาช่วยหน่อยแล้วฮีโร่ บ๊ายบายฮีโร่ เงา แล้วก็อดคิวนะฮะโดนแย่ง อีกแล้วเหรอ ทำได้ 700,000 เดี๋ยวโดนแย่งคิว โอ้โห บอทนี่ เรื่องการลัดคิวเนี่ยผมยกให้บอทเลย สุดยอดจริงๆเลยเราอะ สุดยอดมากนะฮะ ก็ทำ damage ไปได้แค่ 709,984 แต่ได้แค่คิวเดียวเนี่ยนะ โอ้จะบ้าตาย นะครับไปดูสักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไปชมเลยดีกว่า โอเคอีกแมตช์สุดท้าย แล้วเหรอเนี่ย โอเค ซิมีเรืออะไรบ้าง มี โคลัมเบีย096 003ฟูเจียน CVX แล้วก็ Arsenal Ship นะครับ ส่วนที่เรามี004 Storm SMX 31นะครับเรือประดู096แล้วก็ VDK นะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปไปรอบแรกอ่ะ ไฟล์มันเสียครับผมไม่รู้ไง พอมาจะจบ บทท้ายคลิปนะฮะเอ้าพูดคนเดียวเฉยเลย โอ้โหนี่ต้องมาอัดใหม่นะครับแล้วอัดตอนค่ำด้วยนะ ผมไม่ค่อยจะอัดตอนเช้าสักเท่าไหร่ ถ้าผมจะอัดตอนกลางวันนะครับผมจะไม่พูดนะครับ จะเป็น gameplay ไปเลยนะครับ
แต่ที่ผมได้พูดในรอบกี่วันก็ไม่รู้นะครับ ในรอบสัปดาห์ละมั้งถ้าจะขนาดนี้ ได้เวลาเปิดตัวตัวตึงหลบตอร์ปิโด ลำเนี้ยหลบดีอยู่นะผมว่า แต่ว่าถ้าเกิดโผล่ขึ้นบนผิวน้ำผมว่าหลบไม่ดี สวยแล้ว CVX ซะด้วย ลำนี้ผมว่าหลบดีนะ นี่ สักนี่หลบยังไง โอ้ เป็นไงเท่แห่งการหลบ โอ้ย เนี่ยผมเกลียด CVX อ่ะ เกลียดมากเกลียดจริงๆนะครับ CVX อ่ะมันมีสมอมเมอร์ไง มันยิงลงน้ำได้ ซ่าเหรอ อุ้ย คิดว่าซ่าเหรอ สะใจค่ะ อาจจะเฮยปะจะเฮย อ๋อนี่ไปกินซะ อ้าวโดนแย่ง อะไรเนี่ย อุ้ยเจ็บนะ เจ็บนะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆประชาชนทั้งหลายโอ้ยไม่ใช่แล้ว เสียงแบบคุ้นมาก แก๊งภาษีประชาชน มีแต่เละกับเละนะฮะ แก๊งภาษีประชาชนทั้งหลาย มองไงดี เราต้อง หลีกไปทางซ้าย หักไปทางซ้ายเนาะ ถ้าเองจุดพลุเมื่อไหร่เองไม่รอดนะ อุ้ย อ้าวโอกาสทองผม โอกาสทองของฉัน ไปซะลูกรักฉัน อ้าวไม่ตุย ไม่ตุยอย่างนี้ โอ้ยอีกแล้ว แมตช์ที่แล้วก็โดนแย่งแมตช์นี้ก็ยังมาแย่งอีก แต่อย่างน้อยก็ทำสัก2คิวก็ยังได้เนาะ ทำ damage ไปได้500,000นะ ดูคนอื่นดิ XMX 31ตั้ม damage ได้แค่100,000นะ แต่ได้2คิวอะไม่ใช่เรื่องแล้วนะนายอะเจ้าเรือปลาดุก ก็ส่วนตัวผมแล้วนะครับ เจ้าเรือดำน้ำเซนไท096ก็ถือว่าเป็นเรือดำน้ำที่สมดุลอยู่นะครับ เพราะว่ามีจรวดให้มันถึง4สล็อตนะครับ แยกปุ่มกดนะ แล้วก็ตอร์ปิโด3 burst นะครับ แยกปุ่มกด ถือว่าสมดุลใช้ได้เลยนะครับ เลือดก็โอเคใช้ได้นะครับ 260,000 นะ ความเร็วก็อาจจะไม่ balance มากนะ 16 น็อตนะ แต่ว่าเวลาหลบตอร์ปิโดผม ถ้าเกิดอยู่ ขนาดดำน้ำผมลำนี้จะหลบดีนะครับ เพราะว่าท้ายเรือเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันผอมลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันหลบดีอยู่นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับทิศทางนะครับ ทิศทางการเลี้ยวของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าอยู่บนผิวน้ำอ่ะ ผมว่าก็อาจจะมีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ส่วนสำหรับเซตที่ผมใช้อ่ะ ถือว่าแรงนะ ขีปนาวุธที่เป็นเซตแบบ สาย damage นะครับ ส่วนตอร์ปิโดจะเป็น เซตสายสแปมนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ใช้ได้นะ ถ้าเป็นฮิวนี่จะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวขอจะเปรียบเทียบกับฟิสิกส์นะครับ เพราะว่าฟิสิกส์อะทำ damage ได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่โดนคือไม่โดนเลยนะครับ แต่เนี่ยถ้าเกิดไม่โดนอ่ะ มันยังมีตอร์ปิโดอีกลูกหนึ่งนะครับ มันมีอีกลูกหนึ่ง นะครับ ก็ผมการนำเสนอคลิปเจ้า เซียนท้าย06และ เซตอาวุธ ที่เน้นไปทาง damage และ สแปมนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะครับ ก็ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย ให้ได้ถึง 400 sub นะครับ ถ้าเกิดถึง 500 sub ผมจะเปิดชุมชนนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ให้ได้รับการแจ้งเตือน ทุกคลิปที่ผมได้ลงนะครับ แล้วก็สำหรับคนไหนที่ดูคนที่เล่น TikTok นะครับ ก็อย่าลืมกด หัวใจนะครับ แต่ว่าอย่ากดรัวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโดนปิดกั้นนะครับ อันนี้จริงๆนะครับ อันนี้จริงๆนะครับ กดใจรัวปุ๊บ เรียบร้อยฮะ โดนปิดกั้นมองเห็น คือเราถ้าเกิดเรากดหัวใจ รัวๆเนี่ย AI เขาจะมองว่าเราเป็นบอทนะครับ ไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด follow ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับการเสนอคลิปของผมนะครับ กัปตัน Natthawut gaming ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมแล้วขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับพี่น้อง